ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีช่องทางอื่นนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่ได้รับสอนนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ย้ำว่าไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ จะไม่มีการชักชวนทำบุญหรือขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องการดูดวงเสี่ยงทายกันเลย วันนี้เราก็จะมาดูไพ่ทาโร่เสี่ยงทายแบบ random กันเช่นเคยนะครับ การเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ random นี้ผมก็จะอ้างอิงเนื้อหาคำทำนายตามตำราสากลนิยม ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะในบางหัวข้ออาจจะเป็นความเชื่อบ้างอะไรแบบนี้นะครับ และปกติผมจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับถึงสองสำรับในการเสี่ยงทาย แล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหา ซึ่งหัวข้อวันนี้ผมจะใช้เพียงหนึ่งสำรับเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลย หัวข้อที่เราจะทำการเสี่ยงทายกันวันนี้ เป็นหัวข้อสบายๆดูได้ทุกท่านก็คือ เขาคลั่งรักคุณหนักมาก เออ น่าสนใจอีกนะวันนี้ พลังงานวันนี้เขาคลั่งรักคุณหนักมาก ใครหนอใครกัน ทำไมต้องมาคลั่งรักกัน แล้วจะมาบอกรักซึ่งซึ่งหน้าหรือไม่ หรือจะเป็นการแอบรักแอบชอบ เดี๋ยวมาเสี่ยงทายกันนะครับ ให้ไพ่ทำนายกันนะครับ มาลุ้นไปด้วยกัน เขาคลั่งรักคุณมากวันนี้ อืม คุณได้ไพ่ โอ้โห เด็กถือไม้เท้า ใบแรกมาก็เด็กน้อยเลยอ่าคนอายุน้อยกว่าหรือเปล่า มีโอกาส เดี๋ยวมาขอใบขยายอีกสักหนึ่งใบที่ธาตุไฟก็เด่นนะครับ แต่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะ การเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศี มีแนวโน้มเป็นคนอายุน้อยกว่า ใช่หรือไม่ใช่ และเขาเป็นใครเกี่ยวข้องกับคุณอย่างไร คนที่คลั่งรักคุณอยู่ตอนนี้ โอ้โห มีโอกาสมากกว่าหนึ่งหรือสองคนขึ้นไป อัศวินเหรียญ Knight of Pentacles ธาตุดินก็มา เมื่อกี้ธาตุไฟนี่ธาตุดินก็มา เอ๊ะเด็กคนผู้ใหญ่คนหรือเปล่านะ ขอไพ่ขยายเพิ่มอีกสักใบสิครับ แหม คนอายุน้อยหนึ่งคนรุ่นเดียวกันหนึ่งคนซะละมั้ง ถ้ามีผู้ใหญ่มานี่เฮเลยนะสามคนเลยนะดูสิ โอ้ The Lovers โอเค ผู้ใหญ่ยังไม่ปรากฏ ยังปรากฏเด็กน้อยกับคนรุ่นเดียวกันนะครับ ผมมองว่าเป็นสองพลังงานนะ เด็กคนเด็กถือไม้เท้ากับอัศวินเหรียญเป็นสองพลังงานมาอย่างละคน คนอายุน้อยหนึ่งคนรุ่นราวคราวเดียวกันหนึ่งคนที่กำลังคลั่งรักคุณหนักมากตอนนี้ แล้วก็ได้ The Lovers เขาคลั่งรักคุณจริงๆ The Lovers ออกมาบ่งบอกชัดเจนว่าคุณเป็นที่รักของแทบจะทุกสิ่งทุกอย่าง คำว่าแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างหมายรวมถึงมนุษย์สัตว์วิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อนะครับ ย้ำว่าตามความเชื่อแต่ในทางตำราสากลความ The Lovers ออกมาก็ต้องทำนายว่าคุณเป็นที่รัก สามารถมีคนมารักมาชอบมากมาย รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณทั้งหลายตามความเชื่อดังกล่าวด้วย เอาเป็นว่าเราจะยังไม่พูดถึงสิ่งที่มองไม่เห็นนะ เอาเฉพาะสิ่งที่มองเห็นก่อนคือระดับบุคคล คนใกล้ชิดที่จะมาหลงรักคุณมาคลั่งรักคุณ มีโอกาสเป็นคนอายุน้อยหนึ่งคน แล้วก็คนรุ่นราวคราวเดียวกันหนึ่งคนดังกล่าวมาดูเพิ่มเติมซิว่าจะมีใครมาเพิ่มอีกหรือไม่ หรือคนที่ปรากฏตัวออกมาเมื่อกี้เนี่ย เขาจะทำยังไงต่อไปอ่า โอ้โหแปดไม้เท้า Eight of Wands เอ้ยมีลุ้น นอกจากเขาจะคลั่งรักคุณมีโอกาสที่เขาจะเดินหน้าจีบคุณอย่างเปิดเผยนะครับ ไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครจะมากันกี่คนก็แล้วแต่คนที่คลั่งรักคุณอยู่ตอนนี้มีโอกาสเดินหน้าจีบคุณอย่างเปิดเผย หรืออย่างน้อยที่สุดถ้าเขากลัวว่ามันจะรุ่มร่ามรบกวนคุณหรือเปล่า เขาอาจจะไม่ถึงขั้นจีบคุณ แต่เขาอาจจะเริ่มเผยใจ แสดงทีท่าบางอย่างออกมา หรือเข้ามาใกล้ชิดมากขึ้น ชวนพูดชวนคุยมากขึ้น ชวนไปทานข้าวเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่บางคนที่ขี้อายเก็บกิริยาก็จะประหม่าเขินอายเวลาอยู่ต่อหน้าคุณแบบนี้เป็นไปได้นะครับ ในเรื่องความสัมพันธ์และแถมให้ใบนี้ ถ้าไม่นับเรื่องความสัมพันธ์นะ ชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงก้าวหน้าเป็นอย่างดีเลยแปดไม้เท้าการพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างชัดเจนไพ่ทาโร่สื่อสารตรงๆตามภาพนะครับ อย่างแรกนะ อย่างแรกความรักความสัมพันธ์จะก้าวหน้า จะมีคนมารักมาชอบ ความสัมพันธ์มีแนวโน้มไปในทางที่ดี มีคนคลั่งรักคุณอยู่ ไม่ว่าจะเงียบๆหรือต่อหน้าก็แล้วแต่ และอย่างที่สองคือชีวิตส่วนตัวคุณกำลังอยู่ในช่วงก้าวหน้าช่วงดวงดีอยากทำอะไรดีๆ รีบทำเลย เออ โอเค มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ เขาคลั่งรักคุณมาก อืม เขาคือใคร มีแนวโน้มเป็นคนอายุน้อยหนึ่งคนรุ่นราวคราวเดียวหนึ่งคนดังกล่าวนะ เราจะพูดรวมๆกันไปเลยนะครับ เป็นพลังงานรวมนะครับ ดูได้ทุกท่านนะ แล้วก็เออ <laughs> The Empress เขาคลั่งรักคุณจริงๆ แหมวันนี้ ดีงาม มีทั้ง Lovers ทั้ง Empress คุณดูดีมากในสายตาเขานะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้ว แต่ตามพลังงานหน้าไพ่ ผมทำนายตามหน้าไพ่ คุณอาจจะนึกแย้งในใจว่าโอ้ยฉันก็ไม่ได้ดีงามอะไรมากมาย ฉันก็บุคคลธรรมดาคนหนึ่งอันนั้นคือคุณมองตัวเอง คุณเคยชินกับตัวเอง แต่ในสายตาคนอื่นเขามองคุณดีงามมากเลิศเลอ perfect มากประมาณนี้ มีโอกาสเรียกว่าทั้งรักทั้งชอบทั้งโหหลงเสน่ห์มหาศาล Empress นี่ไม่ธรรมดานะ Empress ในสายตาคนอื่นนี่คือคุณดูเป็นคนเพียบพร้อม ดูมีเสน่ห์หลายคนมีความสามารถเฉพาะตัวบางอย่าง นะไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะบันเทิงหรือแม้แต่ความฉลาดเฉลียวในวิทางวิชาการบางประเภทคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมนอกจากนี้ยังฐานะดีด้วยและมีแนวโน้มที่อาจจะคุณจะฐานะดีกว่าเขานะไม่ว่าในทางปฏิบัติจะเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือไม่หรือฐานะพอๆกันก็แล้วแต่เราจะไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายเพราะเรายืนยันความเป็น Empress คือคุณดูดีมากในสายตาเขานะครับคุณผู้หญิงที่ได้ใบนี้คุณมีโอกาสนะได้ยกระดับฐานะมีความสุขความเจริญมากขึ้นมีโอกาสเข้าสังคมไฮโซนะมีฐานะสูงขึ้นมีเจอสายเปย์เข้ามาดูแลเป็นอย่างดีเจอคนสายเปย์ที่ฐานะดีพอๆกันเข้ามาสนับสนุนชีวิตให้ดียิ่งขึ้นไปอีกถ้าคุณผู้ชายได้ใบนี้ชัดเจนมากว่าเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะครับคบหาสุภาพสตรีเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีแล้วจะมีความโชคดีประมาณนี้เลยโอ้ไม่ธรรมดา แล้วก็อืม เขาคลั่งรักคุณมาก <laughs> โอ้โหสิบเหรียญ Ten of Pentacles ใบนี้เป็นไพ่เหรียญเป็นไพ่การเงินก็จริงแต่เขามีความหมายด้านความสัมพันธ์อยู่ด้วยนะใบนี้เอาด้านความสัมพันธ์ก่อนสิบเหรียญนี่เป็นไพ่แต่งงานหรือไพ่ครองคู่ไพ่สร้างครอบครัวได้ด้วยไม่ธรรมดาใบนี้ถ้าคุณยังไม่มีใครถ้าคุณโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคนที่จะมาคลั่งรักคุณนั้นเขามาแบบรักจริงหวังแต่งคิดจะจริงจังด้วยแบบนี้กันเลยนะครับสิบเหรียญไม่ธรรมดาว่ากันด้วยความสัมพันธ์สิบเหรียญคือการคบหาแบบจริงจังคิดลงหลักปักฐานคิดสร้างครอบครัวความดีงามไม่แพ้สิบถ้วยเลยสิบเหรียญเนี่ยนะอันนี้คือในด้านความสัมพันธ์แต่ถ้าจะตีความไปด้านการเงินได้ไหมอาโชคลาภได้ไหมก็ได้เช่นกันใบนี้ในความหมายทางด้านการเงินโชคลาภแปลว่าตัวคุณจะมีการเงินที่ดีมีโชคลาภที่ดีซึ่งสอดคล้องกับ Empress เมื่อกี้นี้ Empress ไม่มียากจนนะครับร่ำรวยแน่นอนไม่ว่าฐานะของคุณตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเคยลำบากอยู่แปลว่าฐานะคุณจะดีขึ้นคุณจะมีทางออกคุณจะมีช่องทางดีๆพบทางสว่างแต่ถ้าคุณสุขสบายดีอยู่แล้วแปลว่าคุณจะมีความสุขสบายยิ่งขึ้นไปอีกหลายท่านอาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินโดยเสน่หาหรือทำงานได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองความสามารถการเสี่ยงโชคใดๆก็ได้แม้แต่ทรัพย์สินจากมรดกนะจากปู่ย่าตายายหรือจากผู้ใหญ่ที่ให้คุณโดยเสน่หาเมตตามหานิยมแบบนี้ก็ได้เช่นกันเรียกว่ามาจากทุกทิศทุกทางสิบเหรียญคือความสมบูรณ์แบบอย่างยิ่งทางการเงินอ่าถ้าตีเป็นการเงินนะครับแล้วการเงินแบบสิบเหรียญนี่มั่นคงด้วยไม่ใช่ว่ารับมาจ่ายไปแล้วไม่เหลือเก็บสิบเหรียญนี่คุณจะมีเงินเก็บได้ด้วยนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับนิสัยการใช้จ่ายด้วยนะเออแต่ละท่านไม่เหมือนกันอันนี้เราไม่ว่ากันแล้วแต่สะดวกนะครับแล้วก็เออ เขาคลั่งรักคุณหนักมากอืมเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป โอ้โหสามเหรียญ Three of Pentacles จะมีการพบปะนะมีการพบปะอย่างน้อยที่สุดถ้าเขาไม่ได้มาหาคุณอาจจะเป็นไปได้ว่าอย่างแรกก็คือถ้าคุณกับเขาอยู่ในสังคมเดียวกันก็จะมีการไปมาหาสู่ตามปกติหรือนัดเจอกันบ่อยขึ้น เขาจะอยากเจอคุณมากขึ้นนี่คือความหมายที่หนึ่งและความหมายที่สองคือนอกจากบุคคลที่คลั่งรักคุณอยู่ตอนนี้คุณจะมีสังคมที่กว้างออกไปจะมีคนเข้ามาชอบคุณเพิ่มจากเดิมอีกจากเดิมที่เราเปิดตอนแรกที่มีอย่างน้อยสองคนที่ชอบคุณคลั่งรักคุณอยู่คุณอาจจะมีคนที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเข้ามาคลั่งรักคุณเพิ่มช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงนะไม่ธรรมดาขออนุญาตย้ำเลยนะ Empress กับ Lovers เมื่อกี้โอ้โหทั้งความเพียบพร้อมทั้งความเสน่ห์แรงแถมมีสามเหรียญสังคมคุณจะกว้างออกไปคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นใครๆก็อยากเจอใครๆก็อยากมาหยิบยื่นความรักไมตรีให้แบบนี้มีโอกาสนะครับและแถมให้นะถ้าคุณทำงานทำการทำกิจการใดๆเกี่ยวกับการออกสื่ออยู่นะครับไม่ว่าจะค้าขายหรือทำอาชีพใดก็แล้วแต่ถ้าคุณได้ออกสื่อนะมีโอกาสมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นผู้ติดตามมากขึ้นขายดิบขายดีได้ลูกค้ามากขึ้นได้ด้วยย้ำเลยว่าสังคมคุณจะกว้างออกไปในแง่ของชีวิตส่วนตัวส่วนในแง่ของเรื่องความรักความสัมพันธ์จะมีคนมาชอบมากขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกอ้าวโอ้เนื้อหอม แม่สุดยอดโอ้ไม่ธรรมดา ฮอตนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ว้าวหนึ่งดาบ Ace of Swords ชัดเจนเลยว่าคนที่คลั่งรักคุณอยู่นี้จริงจังจริงใจคิดเข้ามาจริงจังด้วยดังกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ก็มีสิบเหรียญนะสิบเหรียญความหนักแน่นมั่นคงในด้านความสัมพันธ์แล้วมีหนึ่งดาบด้วยคนที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณจีบคุณเข้ามาด้วยความจริงจังจริงใจนี่คือความหมายที่หนึ่งและความหมายที่สองแถมให้กับใบนี้ถ้าไม่มองเรื่องความสัมพันธ์ทำนายได้ว่าความตั้งใจมั่นมุ่งมั่นของคุณจะนำพาความเจริญมาสู่คุณเร็วๆนี้เออดีงามนะครับไปกันต่อโอ้ สุดยอดวันนี้ พลังงานสวยๆไพ่สวยมากยังไม่มีไพ่เสียเลยวันนี้ โอ้โห ราชาไม้เท้าผู้ใหญ่มาแล้วโอ้ เราแซวไว้ตอนแรกว่ามีเด็กมีคนรุ่นเดียวกันเราจะมีผู้ใหญ่ไหมมีมาจนได้ เด็กถือไม้เท้าอืมพลังงานที่หนึ่งอัศวินเหรียญพลังงานที่สองและราชาไม้เท้าพลังงานที่สามเป็นไปได้ว่าจะมีคนคลั่งรักคุณอยู่อย่างน้อยสามคนไม่ว่าจะเปิดเผยตัวตนหรือไม่อันนี้ทำนายไปตามหน้าไพ่เลยนะครับไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้น้อมรับไว้ก่อนอย่างน้อยที่สุดคำว่าคลั่งรักคุณไม่ต้องกลัวบางทีเข้ามาชื่นชอบนิยมชมชอบคุณแบบนี้เขาอาจจะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็มาส่งเสริมชีวิตกันได้ในระยะยาวแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับน้อมรับไว้ก่อนเดี๋ยวการจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างไรค่อยว่ากันในอนาคตที่แน่ๆคุณเนื้อหอมมากช่วงนี้โอ้โห ยินดีด้วยนะเออแถมอีกอย่างกับลืมราชาไม้เท้านี่ไม่ได้แปลว่าจะเข้ามาจีบอย่างเดียวนะความหมายที่หนึ่งคืออาจจะมีผู้ใหญ่มาชอบคุณอะไรแบบนี้และความหมายที่สองถ้าไม่ใช่เชิงชู้สาวไม่ใช่เชิงคู่รักคู่ครองแปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีทั้งในด้านการงานและการใช้ชีวิตส่วนตัวคุณเป็นลูกรักของเจ้านายแบบนี้ก็ได้เช่นกันเออเพราะบางทีผู้ใหญ่อาจจะมาได้หลากหลายรูปแบบเข้ามาจีบก็มีไม่จีบก็มีมาสนับสนุนการงานก็มีอะไรแบบนี้หรือแม้แต่บางท่านโชคดีสองเด้งกว่านั้นคือเจอผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาจีบและเข้ามาสนับสนุนการงานในคนเดียวกันถ้าคุณชอบถ้าคุณถูกชะตารับไว้ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านนะครับประมาณนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะการเสี่ยงทายแบบนี้เป็นแค่มีโอกาสเกิดขึ้นเออแต่จะเป็นเหตุการณ์ของคุณสถานการณ์ของคุณหรือไม่ให้เอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงนะครับดูดวงแบบไม่งมงายนะครับโอเค แล้วก็ โอ้โห Judgment จะได้ลงเอยกับใครเร็วๆนี้หรือเปล่าเออหรือเปล่าหรือเปล่าใบนี้ออกมามีโอกาสลงเอยสูงมากคุณเนื้อหอมมีคนจะจีบคุณหลายคนมีคนสนใจคุณหลายคนมีคนเข้ามาคลั่งรักคุณมากกว่าหนึ่งคนและเป็นไปได้ว่าหนึ่งในคนที่เข้ามาเนี่ยจะตรงสเปคคุณถูกใจคุณบางท่านอาจจะกำลังเริ่มต้นคบหาใครบางคนอยู่ด้วยซ้ำณเวลานี้ถูกไม่ถูกเออขณะที่ดูคลิปนี้ตอนนี้บางท่านยังไม่มีใครกำลังแค่ดูดูห่างๆเว้นระยะห่างกำลังดูทีท่ากันอยู่แต่บางท่านบางคู่เริ่มต้นคบหากันแล้วแปลว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแนวโน้มที่ดีในการพัฒนาความสัมพันธ์หรือแม้แต่บางท่านตกลงปลงใจคบหากันเย้าโยกย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันแต่งงานแต่งการอะไรวางแผนแต่งงานเป็นไปได้นะครับ Judgment ออกมาในร่างความสัมพันธ์ไม่ธรรมดามีโอกาสสมหวังสูงมากเอามาดูกันต่อเลยนะ โอ้โห เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากแล้วพลังงานมันดีจริงๆ เราไม่ได้พูดโอเวอร์เกินความจริงทำนายไปตามหน้าไพ่เห็นเห็นกันอยู่นะครับแล้วก็ ความคลั่งรักครั้งนี้โอ้ยเก้าเหรียญ Nine of Pentacles วันนี้มีทั้งเก้าเหรียญทั้งสิบเหรียญถ้าทำนายในด้านความสัมพันธ์ทั้งเก้าเหรียญสิบเหรียญออกมาคู่กันแบบนี้นะคุณจะมีความสุขความเจริญอย่างมากมีความหอมหวานในความสัมพันธ์เรียกว่ารักใครชอบใครมีโอกาสสมหวังนั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาก็มารักเองไม่ต้องไปดิ้นรนวิ่งตามใครให้เหนื่อยนะคนจะถูกรักอยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาก็รักเองแบบนี้เรียกว่าใช้ชีวิตส่วนตัวคุณให้สุขสบายตามใจฝันได้เลยอยากทำอะไรทำได้เลยเดี๋ยวมีคนดีๆเข้ามาเองคุณไม่ต้องไขว่คว้ากรณีที่คุณสงสัยว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้ถ้าเราไปชอบใครอยู่มีโอกาสสมหวังไหมคำตอบแรกคือก็มีโอกาสสมหวังแต่ให้เผื่อใจไว้สักนิดนึงนะเพราะบางทีมันก็มีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้คนที่เราชอบอยู่เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วหรือเปล่าสืบดูให้ดีแต่ที่แน่ๆคนมีเป็นล้านผมย้ำเสมอในโลกนี้ในประเทศนี้ที่เรายังไม่ได้เจออีกมากมายทั้งมิตรเก่ามิตรใหม่คนที่ยังไม่ได้เจอยังมีอีกมากมายคนมีเป็นล้านสมมุติว่าพลาดจากคนนี้ไปยังมีคนดีๆคนที่คู่ควรอีกมากมายที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเปิดหูเปิดตาเปิดใจกว้างๆคุณมีโอกาสเจอมิตรใหม่ที่ดีนะครับโอเคมาดูกันต่อเลย พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้ The Hermit ไพ่ฤาษีออกมาเพื่ออะไรผมมองว่านะใบนี้เขาออกมาแนะนำว่าให้คุณใช้ชีวิตสงบสงบนะอยู่สงบสงบไม่ได้แปลว่าเก็บเนื้อเก็บตัวไม่พบผู้คนนะใบนี้ Hermit บางทีในบางบริบทมันคือการเก็บเนื้อเก็บตัวก็จริงแต่บริบทนี้ผมทำนายว่าให้คุณใช้ชีวิตตามปกติอย่าไปตื่นเต้นตามเหตุการณ์ต่างๆนะไม่ต้องใจฟูจนล้นเกินไปแล้วก็ไม่ต้องใจแป้วจนเกินไปเรียกว่าเอาความพอดีเป็นหลักแบบนี้คุณเคยมีชีวิตส่วนตัวอย่างไรมาให้คงวิถีชีวิตเดิมไว้นะครับประมาณนี้มีเหตุการณ์ดีๆเข้ามาก็อย่าตื่นเต้นมากไปถ้ามีอะไรมาทำให้หวั่นไหวก็ไม่ต้องกลัวจนเกินไปแบบนี้รักษาทางสายกลางให้ดีโอเคประมาณนี้อ้อแล้วก็ The Hermit นี่ความเป็นราศีกันก็เด่นนะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณฝั่งเขาหรือแม้แต่เดือนกันยายนก็แล้วแต่นะครับประมาณนี้นะ โอเค ไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วคนที่มาคลั่งรักคุณนี้เขาจะ action อะไรต่อไปหรือไม่อย่างไรเอามาดูกันสิ โอ้ ย เป๊ะ ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles นอกจากคุณจะมีความเป็น Empress จะถูกยกย่องถูกมองในแง่ดีแล้วตัวคุณเองจะมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นโดยลำดับอีกด้วยนะย้ำว่าโดยลำดับเพราะการเสี่ยงทายผมย้ำเสมอว่าไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้แต่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นเมื่อราชินีเหรียญปรากฏไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณมีโอกาสร่ำรวยร่ำรวยไม่ว่าจากสมบัติเก่าจากทรัพย์โดยเสน่หาจากมรดกหรือแม้แต่การขยันขันแข็งทำงานเออค้าขายก็ดีทำงานประจำก็เด่นไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่มีดวงร่ำรวยแต่ย้ำนะย้ำว่าไม่ใช่รวยปุ๊บปั๊บหยิบได้ใบนี้รวยเลยไม่ใช่นะครับอันนั้นมันก็เกินจริงนะครับเราดูดวงเราไม่งมงายนะราชินีเหรียญคือมีโอกาสรวยดวงดีแล้วมีโอกาสร่ำรวยขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตรีบทำมาหากินจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เอาที่คุณถนัดนะนะมีโอกาสร่ำรวยได้และทำนายเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่คลั่งรักคุณที่จะเข้ามาส่งเสริมให้คุณฐานะดียิ่งขึ้นมีโอกาสมาอุปถัมภ์คุณได้ด้วยนะครับอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หมายความว่าเมื่อคุณตั้งใจทำงานทำการของคุณเต็มที่แล้วขาดเหลือสิ่งใดผู้อุปถัมภ์เขาจะมาเติมเต็มให้แบบนี้เออโอเคอีกสักใบนะอีกสักใบส่งท้าย คนที่คลั่งรักคุณอยู่ บทสรุปของความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรจะมีการจีบกันไหมลงเอยกันหรือไม่อย่างไรหรือจะดูดูกันไปก่อนหรือแม้แต่ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมขอส่งท้ายหนึ่งใบนะครับ โอ้โหอัศวินดาบ จีบแน่นอนฟันธงนะ confirm อัศวินดาบ ไม่ว่าจะมีคนคลั่งรักคุณอยู่กี่คนก็แล้วแต่นะในด้านความสัมพันธ์ คนเหล่านั้นผมใช้คำว่าคนเหล่านั้นเพราะดูแล้วมีมากกว่าหนึ่งคนจะพยายามเข้ามาพิชิตใจคุณเข้ามาทำคะแนนจีบคุณตรงๆแน่นอนมาแน่อัศวินดาบไม่ว่าเขาหรือเธอเหล่านั้นจะเป็นใครเขาจะมาจีบคุณแน่ๆที่เหลืออยู่ที่คุณแล้วพิจารณาให้ดีเลือกคนที่เหมาะสมกับตัวคุณที่สุดแต่ละคนย่อมมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปเลือกคนที่คุณคุยด้วยอยู่ด้วยแล้วสบายใจแล้วจะดีนะครับแล้วก็แถมให้อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่นับเรื่องความสัมพันธ์นะอัศวินดาบนี่แปลได้ด้วยว่าความสุขความเจริญกำลังใกล้เข้ามาแล้วถ้าคุณคาดหวังสิ่งใดมีโอกาสได้เร็วๆนี้อ้าวว่ากันตามดวงชะตาและวาสนาแต่ละท่านนะครับโอเคครับขอให้มีความสุขความเจริญนะขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ